คิดยังไงกับซินแสหมอดู เริ่มออกมาเหน็บ บ้างว่าอาจารย์สอนธรรมพร้อมขายเสื้อไปด้วย ซึ่งก็ไม่ต่าง กันเพียงแต่ ต่างกันเรื่องความเชื่อต่างสิทำไมจะไม่ต่าง ของที่มึงขายไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรเลย ไหนมึงตอบกูซิขายประหลัดขิกเอาไปทำหอยอะไรอ่ะมึงตอบกูมึงเอาประหลัดขิกไปทำอะไร มึงขายกำไรพญานาคมึงเอาไปทำอะไรเนี่ยมึงตอบกูหน่อย มึงขายยันแปะบ้านแปะเรือนหูกระจกติดบ้านติดเรือนมึงเอาไปทำอะไรส่องหน้าเหรอ อ่ะมึงตอบกูสิมึงบอกว่าไม่ต่างกันงั้นมึงซื้อโป๊ยโขยกระจกกันพลังงานไม่ดีมึงเอาไปส่องแต่งหน้าเหรอ ฮะ เปล่าแต่มึงเอาไปทำอะไรมึงเอาไปติดทำหาอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้มีประโยชน์หาเลยกูขายเสื้อมีประโยชน์ในการห่อหุ้มร่างกายปิดความอุจจาระในชีวิตมึง เสื้อกูยังใส่ได้เกิดประโยชน์มึงยังไงก็ต้องใส่เสื้อ กระเป๋ากูก็มีประโยชน์ในการใส่ของใส่ปิ่นโตใส่ข้าวใส่น้ำใส่หาใส่เหวอะไรก็ได้ใส่หมาใส่แมวยังใส่ได้เลยของกูมีประโยชน์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน กูถามว่าของหมอดูฮวงจุ้ยมันมีประโยชน์หาอะไร มึงเอาน้ำเต้ามาแขวนที่บ้านมึงมึงจะเอามาแขวนน้ำหอกอะไรเดี๋ยวมึงตอบกูสิ กระจกโป๊ยโขยแขวนหน้าบ้านทำไมมึงแต่งหน้าผ่านกระจกโป๊ยโขยกระจกแปดเหลี่ยมเหรอ มึงเขียนคิ้วทาปากผ่านกระจกแปดเหลี่ยมเหรอไหนมึงตอบกูสิใครทำ ฮะ มีเหรอ มึงซื้อสิงโตมาวางหน้าบ้านอ่ะมึงเอามากอดเป็นหมอนข้างในบ้านมึงเหรอไหนมีประโยชน์ยังไงไหนมึงตอบกูหน่อย น้ำพุเนี่ยมึงเอามาอาบน้ำได้ไหม มึงล้างหน้าผ่านน้ำพุเหรอ มึงล้างหน้าหรืออาบน้ำผ่านน้ำตกเหรอ ที่มึงไปซื้อของแก้ฮวงจุ้ยมา อะมึงเอาผ้ายันมาทำเป็นผ้าเช็ดตัวเหรอ มันไม่ได้มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตของมึงเลยแต่มึงมาเปรียบเทียบกับกูว่ากูไลฟ์สดขายเสื้อ เสื้อมันมีประโยชน์ กูถามว่ายันมึงมีประโยชน์ยังไงยันโคมก็ให้มีประโยชน์ไหมล่ะเดี๋ยวกูจะยันโคมให้ดูครั้งหนึ่ง มึงอย่ามาตีฝีปากกับกูนะกูบอกก่อนนะมึงเถียงกูไม่ได้หรอกเพราะของมึงมันไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน อีหมอดูร่างทรงอย่ามาเหน็บกูนะกูบอกให้เดี๋ยวกูโจกกูฟาดกลับแล้วมึงจะง่าแหกหน้าหายหน้าแหกหน้าหายไปนะ มึงอย่ามายุ่งวุ่นวายกับกูนะมึงอยากจะขายของปัญญาอ่อนมึงมึงก็ขายไปแต่มึงอย่ามายุ่งวุ่นวายกับกู เออถ้ากูพูดขึ้นมามึงจะขายของเหล่านั้นไม่ได้นะกูบอกให้ก่อนนะมึงอย่ามาแตะกูนะ มึงแตะกูไม่สำเร็จหรอกนะอย่ามาแขวะกูเทียว แม่ กล้าเอากูไปเปรียบเทียบกับของพันนั้น ของพวกนั้นมันปัญญาอ่อนไร้สาระมึงเอามาทำมันมีประโยชน์อะไรในชีวิตมึง เออ เออถ้ามึงส่องกระจกผ่านกระจกแปดเหลี่ยม กูจะไม่ว่าสักคำ นี่มึงไม่ได้ทำอะไรประโยชน์หาอะไรไม่มีประโยชน์อะไรเป็นของไร้สาระสิ้นดีทำให้คนนำไปสู่ความเห็นผิดอ่ะมึงตอบกูสิเสื้อกูนำให้มึงความเห็นผิดยังไง เสื้อกูทำให้มึงปัญญาอ่อนยังไงกระเป๋ากูทำให้มึงปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระยังไง ไม่มีมึงตอบไม่ได้แต่มึงกลับมาแขวะกูว่าขายเสื้อก็ไม่ต่างจากที่พวกมึงขายของเดรัจฉานวิชาต่างสิทำไมจะไม่ต่าง อ่ะ มึงขายของเหล่านั้นด้วยการไปหลอกชาวบ้านว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยรวยได้รวยได้เหรอ กูขายเสื้อกูเคยบอกมาใส่เสื้อคนตื่นธรรมพวกมึงจะรวยซื้อกันไปเยอะๆนะพวกมึงจะประสบความสำเร็จใครใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะเฮงใครใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะมีความสุขความเจริญใครใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะมีน้ำเมตตามหานิยมใส่แล้วผัวรักผัวหลง ผัวจะกลับบ้านทุกวันทุกคืน กูเคยพูดอย่างนี้เหรอกูเคยหลอกขายเสื้อใครด้วยวิธีการแบบนี้ไหมไม่แต่มึงอะสันดานหลอกชาวบ้าน ด้วยการบอกว่าอะไรอาซื้อไปนะระฆังอันนี้เอาไปตีในบ้านแล้วจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สมบัติพัสถานจะไหลนองทองจะไหลมาโชคลาภวาสนาจะบังเกิดจะมีความเฮงร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงป้องกันปานไม่ดีป้องกันพลังงานไม่ดีชีวิตจะประสบสุขจะประสบความสำเร็จ เนี่ยเรียกว่าหลอก เพราะอะไรมันไม่ใช่เรื่องจริง มึงซื้อฮูมาติดบ้านแล้วมึงรวยตามกำลังฮูได้เหรอไม่ได้ มึงเปลี่ยนประตูหน้าต่างตามหมอดูฮวงจุ้ยหรือมึงซื้อของแก้ฮวงจุ้ยน้ำตรงน้ำเต้ากระจงกระจกมาติดแล้วมึงจะรวยได้เพราะกระจกแล้วเหรอไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าหลอก กูขายเสื้อกูไม่เคยหลอกใครกูขายกูก็ขายตามปกติกูไม่ได้มานั่งหลอกใครว่าเสื้อกูดียังไง กูไม่เคยพูดด้วยซ้ำเรื่องเสื้อมึงดูนี่กูขายเสื้อกูยังไม่ปักตะกร้าด้วยซ้ำมึงแหกตาดูนี่ กูไม่ได้พูดเรื่องเสื้อด้วยซ้ำมันแห่ไปซื้อกับเด็กกูยังไม่ทันขึ้นไลฟ์สดด้วยซ้ำตะกร้ากูขายหมดแล้ว เสื้อกูขายหมดแล้วกูยังไม่ทันขึ้นไลฟ์สดด้วยซ้ำ มึงจะบอกเหมือนกันได้ยังไง แม่